คุณเป็นสายไหนตอนเล่นเกมกับเพื่อน
พูดมากรำคาญอีแก
สายแย่งกันพูดเออมึงแบบนั้นก็สนุกนะ
ไอ้ดิผู้ชายที่เขามาชอบฉันน่ะเขาเลิกคุยกับฉันแล้วอะแกเขาไปมีแฟนคนใหม่แล้วอีกโคตรเลวเลยว่ะไม่ชอบเลยอะ
ไม่มึงแบบกระโดดเล่นบ่อยแล้วมันก็น่าเบื่อแบบโอเคไปเล่นแบบบ้านอะเอาไหมเฮ้ยจริงปะเนี่ยแย่มากเลยมึง สายวีน
เร็วๆสิเงาฉันไม่ได้รอแกตลอดนะเร็วๆ
มึงรีบมึงก็ไปก่อนดิอีเหี้ย
โอ๊ยเล่นเป็นไม่ได้กระโดดช้าชิบหายโอ๊ย
อีเก้ห่างกันแค่นิดเดียวถ้าเป็นพูด สายรักเพื่อน เฮ้ย เราเล่นไม่เป็นนะเจสสิก้ารอฉันด้วยสิ
มาสิเพื่อนรัก ฉันรอเธออยู่นะ เราจะผ่านไปด้วยกัน
ขอบคุณนะเพื่อนรัก สายไม่รอกัน
อีแก มึงจะรีบไปไหนเนี่ย รอกูก่อน
มึงจำศีลอยู่หรือไงอีเหี้ยช้าชิบหายเลย โอ้ยมึงกดออกไปเลยไปเล่นช้าขนาดเนี้ย ถ้าคลิปนี้ผลตอบรับดีเรากับเจสสิก้าจะมาเล่นด้วยกันอีกนะคะ ฝากไปกดติดตามช่องนางด้วยนะ ช่องที่เราแท็กไว้เลย